ดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อ ห้า วิธีคุมโซเดียม ไตระยะสี่ ไตระยะห้า ต้องรู้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการคุมโซเดียมมีอะไรบ้าง ผู้ป่วยโรคไตในระยะที่สี่ที่ห้า ส่วนใหญ่ค่าโซเดียมจะสูง เพราะว่าการขับปัสสาวะ หรือว่าการกรองของไตทำงานได้ไม่ดีแล้ว จำเป็นที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนค่ะว่าไตระยะสี่ ไตระยะห้า ดูยังไงนะคะ ไตระยะสี่ ระยะห้า ดูจากค่า จี เอฟ อาร์ ค่ะ ถ้าอัตราการกรองของไตอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นั่นหมายถึงว่าท่านอยู่ในระยะที่สี่ค่ะ และถ้าค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า ก็จะเป็นไตวายระยะสุดท้ายหรือว่าในระยะที่ห้านั่นเอง ผู้ป่วยโรคไตหรือว่าผู้ดูแลควรจะรู้นะคะว่าท่านที่ดูแลอยู่หรือว่าท่านที่เป็นเองมีค่า จี เอฟ อาร์ เท่าไหร่แล้วนะคะ ท่านอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ค่ะ อาการที่มีโซเดียมสูงนะคะ จะมีอาการอะไรบ้าง ผู้ป่วยจะมีปัสสาวะน้อยผิดปกตินะคะ แล้วก็มีอาการที่อ่าแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ง่วงซึม หรือบางท่านก็มีอาการบวมค่ะ และหายใจเร็วผิดปกติ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ จะเห็นว่ามีอาการมาค่อนข้างเยอะเลย นั้นผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องควบคุมโซเดียมนะคะ และโซเดียมได้รวบรวมมาจากของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ อันนี้จะเป็นปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุง หนึ่งช้อนชาค่ะ จะเห็นว่าเกลือจะมีปริมาณที่สูงสุดเลยนะคะ คือ สองพัน มิลลิกรัม แล้วก็ลดหลั่นกันลงมานะคะ ผู้ป่วยโรคไตควรจะควบคุมโซเดียมจากเครื่องปรุงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และก็โซเดียมจะมีจากอาหารอื่นที่เราทานอีก ก็ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันรวมแล้วไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน และวิธีคุมโซเดียมที่เรานำมาฝากเพื่อนวันนี้นะคะ ข้อแรกก็คือ คุมปริมาณเครื่องปรุงค่ะ ก็คือเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเครื่องปรุงท่านจะปรุงยังไงได้บ้าง ปรุงปริมาณที่เท่าไหร่ ควรทราบนะคะว่าปริมาณเครื่องปรุงที่ท่านใช้ หนึ่งช้อนชามีเท่าไหร่ ซึ่งตารางเมื่อสักครู่จะเป็นตารางโดยทั่วไป ถ้าท่านซื้อเครื่องปรุงมานะคะ สามารถดูได้จากฉลากได้เลยค่ะว่าปริมาณแต่ละหน่วยนะคะ ปริมาณแต่ละหน่วยจะเป็นช้อนชาหรือช้อนโต๊ะ มีโซเดียมอยู่เท่าไหร่ แล้วก็คำนวณให้เหมาะสมกับตัวท่านเองนะคะ ข้อสอง เลี่ยงการปรุงเพิ่มเมื่อทานข้าวนอกบ้านค่ะ ข้อที่สาม เลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูปต่างๆ เพราะว่าจะมีโซเดียมค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ เพื่อลองสังเกตจากการที่เราไปซื้ออาหารสำเร็จรูป ลองดูที่ฉลากด้านหลังนะคะ หนึ่งซองก็ประมาณ หนึ่งพัน เกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตจึงควรเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูปต่างๆค่ะ ข้อที่สี่คือเลี่ยงขนมปัง เค้ก แล้วก็เบเกอรี่ เพราะว่าจะมีโซเดียมตัวหนึ่งที่เป็นโซเดียมจืดนะคะ คือโซเดียมไบคาร์บอเนต หรือว่าผงฟูนั่นเองค่ะ จะมีการใช้ส่วนผสมของผงฟูนะคะ ใส่ไปในเค้กคุกกี้เบเกอรี่ต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจำกัดหรือว่าควรเลี่ยงด้วยค่ะ และข้อห้านะคะ อ่านฉลากโภชนาการค่ะ ฉลากโภชนาการจะช่วยท่านได้มาก เพราะว่าในแต่ละบรรจุภัณฑ์ในแต่ละอาหาร เขาจะต้องบอกไว้ค่ะว่า มีโซเดียมเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านซื้ออาหารธรรมชาติทั่วๆไป อันนี้จะมีโซเดียมไม่มากค่ะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องทราบแล้วก็อ่านฉลากโภชนาการสำหรับอาหารที่เราไปซื้อในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ว่าที่ที่มีฉลากโภชนาการก็ให้ดูสักนิดนึงว่ามีปริมาณโซเดียมอยู่เท่าไหร่นะเพื่อนลองนำห้าวิธีนี้ไปใช้ดูจะได้จำกัดการทานโซเดียมได้ค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะว่าจำกัดมากเกินไประวังโซเดียมจะต่ำได้ทานให้พอดีในแต่ละวันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ระดาดูแลอยู่นะคะระดาได้แนะนำสารอาหารสองตัวนี้นะคะ คืออูมิกับฮาร์ททานคู่กันกับการคุมอาหาร อูมิเขาจะไปช่วยฟื้นฟูภายในร่างกายของเรานะคะ แต่ว่าการทานอาหารก็เป็นการที่เราไม่เติมของเสียไปเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ HRT หรือว่าฮาร์ทซองสีเหลือง จะช่วยดูแลระบบหัวใจไขมันความดัน และหลอดเลือดต่างๆในร่างกายของเรา เพื่อนๆหลายท่านเลยนะคะ ที่ระดาแนะนำไปควบคู่กันกับการคุมอาหาร ก็มีผลเลือดที่ดีขึ้นนะคะ อาการที่ดีขึ้น ไม่ต้องฟอกไตชะลอการฟอกไตได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นโปรแกรมนะคะ ที่เราได้แนะนำให้กับเพื่อนๆ ในระยะสี่ระยะห้าระดาก็จะแนะนำเซตนี้นะคะ แนะนำเซตอูมิสองซอง แล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองต่อวันนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านเลยก็หลังจากที่ทานไปครบหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือนที่คุณหมอนัดก็ไปตรวจเลือดนะคะ ทุกท่านที่ระดาดูแลอยู่เนาะระดาก็อยากจะให้ถ่ายรูปชัดๆนะคะ เวลาท่านไปหาหมอไปพบหมอตามนัดก็ขอผลเลือดมาทุกครั้ง และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักอูมิกับฮาร์ทและอยากให้ระดาแนะนำนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรหรือว่าท่านจะไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์นะคะ gelbyrada dot com หรือว่า ไลน์ นะคะ ไลน์ เข้ามาได้เลยค่ะที่ แอท gelbyrada นะหรือจะยิง คิว อาร์ code นะยิง คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลย เพื่อมาปรึกษาหรือว่าขอโปรโมชั่นได้ค่ะและเพื่อนท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับโรคไต ทำไมผู้ป่วยถึงมีอาการแบบนี้และจะดูแลอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อมาตามช่องทางนี้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ระดาฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับความรู้ดีๆในการดูแลไตนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ